สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีชาวไร่อ้อยนะคะ ที่จะได้รับเงินในวันนี้ค่ะ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยนะคะ ที่จะได้รับเงินช่วยเหลืออ้อย คือการตัดอ้อยสดสะอาด เพื่อที่จะลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ก็คือปีที่แล้ว ในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย ตามมติครม.นะคะ ที่มีการพิจารณาไว้ก่อนหน้านั้น เพื่อรองรับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเป็นรอบแรกนะคะ ซึ่งจะมีการกำหนดจ่ายในวันนี้ก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย ซึ่งจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะคะ ก็คือบัญชีธนาคารธกสพี่น้องชาวไร่อ้อยนะคะ คู่สัญญา โรงงานน้ำตาลที่ตัดอ้อยสดสะอาด จะได้รับเงินพร้อมกันทุกพื้นที่ และก็หากรายชื่อตกหล่นนะคะ หรือว่ามีปัญหาเงินไม่เข้าบัญชี สามารถติดต่อโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรทำไมเงินถึงไม่เข้านะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยทุกท่านที่จะได้รับเงินค่าตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทในวันนี้ค่ะ